สวัสดีครับ ผมน้องวันปันนะครับ วันนี้นะครับน้องวันปันจะพาทุกคนมาเล่นฟรีสเก็ตกันนะครับฟรีสเก็ตนะครับ มันเล่นในบ้านไม่ได้นะครับ เราก็ต้องออกมาเล่นที่สนามกีฬานะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ เวลาก็เกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าที่ลานนะครับ จะไม่มีคนนะครับ แต่น้องวันปันก็ยังจะป้องกันอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาเจลแอลกอฮอล์ใส่แมสหรือว่าเว้นระยะห่างนะครับซึ่งที่ลานนี้นะครับ ชื่อว่าลานจันทร์นะครับ ก็คือลานอเนกประสงค์นะครับ ที่คนรักกีฬาชอบมานะครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมการเล่นฟรีสเก็ตนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ เราต้องป้องกันตัวเองนะครับ ก็คือการใส่ safety นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน และนี่นะครับก็คือ freelineskate ของน้องวันปันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าขั้นตอนของการเล่นฟรีสเก็ตมีอะไรกันบ้าง เราไปดูขั้นตอนที่ 1 กันเลยนะครับ เรามาดูขั้นตอนที่ 1 กันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือการดูว่าอันไหนเป็นข้างขวาอันไหนเป็นข้างซ้ายนะครับ ก็คือ เราจะสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ของน้องวันปันไม่มีนะครับ เราก็ให้วางเทียบอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นตัว V นะครับ ก็คือถูกแล้วนะครับ และถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแบบออก ไม่เข้าหากันนะครับ มันก็คือเล่นไม่ได้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับก็จะเป็นข้างขวานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นข้างซ้ายนะครับ เราไปดูวิธีขั้นที่ 2 กันเลยนะครับ และขั้นตอนที่2นะครับ ก็คือขั้นตอนการวางเท้าบนบอร์ดนะครับ เราก็ต้องวางเท้าแบบนี้เลยนะครับ เราห้ามพลิกเท้าไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ อาจจะทำให้พลิกได้นะครับ และนี่นะครับก็คือการวางเท้านะครับ แล้วเราก็ค่อยตั้งเท้าที่ถนัดนะครับ แล้วค่อยเลื่อนอย่างนี้นะครับ เป็นแรงส่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนเต็มกันเลยครับ แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนที่ 3 กันแล้วนะครับ หลังจากที่เราขึ้นบอร์ดได้แล้วนะครับ เราก็ต้องปั๊มให้ได้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ เราไปดูการหมุนเท้ากันนะครับ การหมุนเท้านะครับ เราต้องหมุนเท้าเป็นแบบเลข8นะครับ หรือว่าหมุนแบบ infinity นะครับ เรามาดูกันครับ น้องปันจะยกตัวอย่างข้างเดียวก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสองข้างกันเลยนะครับ แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนที่ 4 กันแล้วนะครับ เราไปได้เราก็ต้องเลี้ยวได้นะครับ มันก็คือขั้นตอนการเลี้ยวนะครับ วิธีการเลี้ยวนะครับ ก็คือวิธีการเบี่ยงตัวไปอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือการแบบ คล้ายๆแบบยูเทิร์นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือขั้นตอนที่ 5 นะครับก็คือการหยุดนะครับ เราไปได้เราเลี้ยวได้ เราก็ต้องหยุดได้นะครับ ขั้นตอนการหยุดนะครับ มันก็จะเหมือนเลี้ยวนะครับ แค่เราต้อง เบี่ยงตัวไปแบบข้างในอีกนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะหยุดได้นะครับ เราไปดูกันครับ แล้ววันนี้นะครับน้องปันก็จะแถมท่าเบื้องต้น basic ให้ทุกคนไปลองเล่นกันนะครับ น้องปันก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เราไม่มีอะไรทำแล้วก็มาเล่นอย่างนี้ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เราก็อย่าลืมการป้องกันตัวเองนะครับ การใส่แมสล้างมือ แล้วก็เว้นระยะห่างนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ น้องปันก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็มีความสุขปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นี้นะครับ บ๊ายบายครับ